สวัสดีครับผม เช้านี้อยู่กับผมเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่เหมือนเดิมครับ เช้านี้ ผมจะพามาดูวิธีการ กกอนุบาลลูกไก่อายุ 2 เดือน 3 เดือนและก็ 4 เดือนนะครับผมที่ผมเลี้ยงปนๆกันไว้เล้านี้จะเป็นไก่เบตงนะครับผมนี่ครับดูเลยครับ นี่หลอดไฟนะครับหลอด100 วัตต์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นถังอาหารนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำนะครับผม น้ำเนี่ยผมจะให้กินสลับกับไบโอ B12 นะครับผม ก็ 2 วันครับผมก็ให้กินไบโอ B12 ทีนึงนะครับแล้วก็กินน้ำเปล่านะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับไก่ไม่ป่วยแน่นอนนะครับผมดูจาก หน้าตาไก่ได้เลยนะครับนี่เลยครับ ก็เป็นที่เล็กๆน้อยๆนะครับการอนุบาลลูกไก่นะครับผม ถึงแม้ อายุเขาจะเยอะนะครับ2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนนะครับแต่ถ้าเจอสภาพอากาศทางภาคเหนือนะครับ ที่บ้านเราเขาเรียกว่าอะไรครับปลายฝนต้นหนาวนะครับมีทั้งฝนแล้วก็มีทั้งอากาศหนาวนะครับ ตอนเช้าตอนบ่ายนะครับแดดเปรี้ยงๆนะครับตอนเย็นมามืดครึ้มฝนตกนะครับ น้องเขาก็จะป่วยได้นะครับก็เป็นที่เล็กๆน้อยๆครับผมก็ใครสนใจก็อยาก ก็เอาไป ทำกันได้นะครับ ถ้าสมาชิกท่านไหนนะครับ มีวิธีการกกอนุบาลลูกไก่ รุ่นนี้นะครับผม2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนนะครับ กกแบบไหนอนุบาลแบบไหนก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับเผื่อผมจะได้ลองทำมั่งนะครับผม นี่เลยครับ หากชอบคลิปแนวนี้นะครับผมก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม เกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับ